ความรู้เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีผู้ช่วยหาเสียงได้กี่คน ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 ข้อ 15 ให้ผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งมีผู้ช่วยหาเสียงในเขตเลือกตั้งจำนวนไม่เกิน 20 คนต่อเขตเลือกตั้ง ให้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อมีผู้ช่วยหาเสียงได้ไม่เกิน 10 เท่าของจำนวนเขตเลือกตั้งที่พรรคการเมืองนั้นส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ดังนั้นคำถามผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีผู้ช่วยหาเสียงได้กี่คน คำตอบคือจำนวนไม่เกิน 20 คนต่อเขตเลือกตั้ง